สวัสดีค่ะ พี่เมย์ชวนถักหมวกเก๋ๆเก๋าๆ หมวกรูดรูดปลายด้านบนใส่ two in one สอง อเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้กำจัดเศษไหมได้นะคะ ถ้าเราจะไม่เล่นเฉดเลยก็ได้นะคะ อุปกรณ์ที่พี่แนะนำพี่จะแนะนำเป็นสีโอรสกับสี สีน้ำเงินเพราะต้องการให้มันตัด แต่ตอนที่ลงงานจริงเนี่ยพี่ไปลงเล่นเฉดไหมสีฟ้า ก็เล่นทีละสามแถบ คุณจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะคะ ไหมตัวที่ถักหมวกที่เป็นสีส้มเนี่ย ใช้เกือบสองร้อยกรัมนะคะ ส่วนไหมแต่งก็แล้วแต่ที่เรามีเล่นสีหรือไม่เล่นสีก็ได้นะคะ หมวกใบนี้จะถักจากข้างล่างนะคะ ขึ้นมาข้างบน ข้างบนไม่ต้องลดนะคะ เราใช้วิธีถักขึ้นมาเป็นแท่งสี่เหลี่ยม หมวกใบนี้ใช้สองวัตถุประสงค์ ใช้เป็นผ้าพันคอได้ ผ้าพันคอเป็นเหมือนเหมือนปลอกใส่เข้าไปที่คออะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ใส่ดึงขึ้นมาได้ถึงจมูกนะคะ ก็ใส่อุ่นๆ ถ้าจะใส่เป็นหมวกเราก็รูด นี่นะคะ รูดเสร็จแล้วตรงนี้ เราก็มัดเป็นโบ เวลาเราใส่มันก็จะเป็นทรงเลกเก้นะคะ ตรงนี้ไม่ได้อยู่ข้างบนนะ มันจะห้อยตรงท้ายทอยเรานิดนึง ห้อยแบบนี้ เก๋ๆเก๋าๆนะคะ เท่ๆ ถักง่าย ถักไม่ยากนะคะ ลายเป็นลายพื้นฐาน แต่เก๋ตรงที่เราเล่นสีเล่นลายนะคะ ลองดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักนะคะ พี่ใช้เข็มหัวใหญ่นะคะ ใบนี้งานจะได้ออกมานุ่มๆค่ะ ดูอุปกรณ์ลงมือถักได้เลยค่ะแนะนำอุปกรณ์สำหรับถักหมวกใบนี้นะคะ หมวกใบนี้พี่ใช้ไหมพรมอีเกิลนะคะ เส้นขนาดสี่พายนะคะ เวลาถักจะถักสองเส้นคู่ รหัสสีน้ำเงินห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ รหัสสีส้มเก้าศูนย์สองนะคะ ใช้อย่างละม้วนนะคะ เวลาถักถักสองเส้นคู่นะคะ เข็มโครเชต์ที่ใช้เป็นเข็มหัวใหญ่นะคะ ขนาด ห้าจุดศูนย์ มิลลิเมตร นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าเข็มขนาดหัวห้ามิล เป็นหัวใหญ่นะคะ เวลาเราถักกับอีเกิลสองเส้นตรงเนี้ยมันจะเกี่ยวได้ดีนะคะ แล้วก็ตรงข้อต่อช่วงตัวมันเนี่ยจะถักได้ง่ายนะคะ เข็มสอดนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ อุปกรณ์เรามีเท่านี้นะคะ เรามาเริ่มลงมือถักหมวกใบนี้กันค่ะหมวกใบนี้นะคะ เราจะเริ่มงานแบบลูกโซ่นะคะ ให้เราถักโซ่ออกมานะคะ วิธีวัดนะคะ เราจะถักจากข้างล่างขึ้นข้างบน เวลาวัดให้เราถักโซ่ยาว แล้วก็ไปวัดรอบศีรษะนะคะ วัดวนจากหน้าผาก วนไปด้านหลังท้ายทอยแล้วมาชนกันนะคะ เอาหลวมๆสบายๆนะคะ ของพี่นะคะ พี่ได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าโซ่นะคะ ตัวจำนวนโซ่ทั้งหมดตรงนี้ต้องหารสามลงตัวนะคะได้เจ็ดสิบห้าโซ่ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่ขนาดของศีรษะนะคะ อ่ะ พอได้ครบจำนวนตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ให้เอาตัวหัวเข็มเนี่ย แทงลงไปตรงจุดที่เราเริ่มต้น เริ่มต้นโซ่แรกอะค่ะ แทงแบบนี้นะ เราจะเชื่อมเป็นวงกลมนะคะ แล้วเราดึงผ่าน นะคะ ดึงผ่านล็อกออกมาแบบนี้ แถวแรกนะคะ ตรงนี้หลักที่หนึ่ง เราจะเริ่มด้วยโซ่สาม แล้วเราจะถักพอหนึ่งคอลงไปในทุกช่องโซ่ ของพี่เริ่มเจ็ดสิบห้า พี่จะได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าหลักนะคะ รวมโซ่ตรงนี้ด้วยนะคะ โซ่สามถือเป็นหลักที่หนึ่ง พอหนึ่งคอถักแบบนี้นะ พันหัวเข็มนะคะ ลงไปในช่องโซ่ค่ะ ขึ้นมามีสาม รวบสอง รวบสอง แบบนี้นะ ถักพอหนึ่งคอวนรอบค่ะ รวบสอง รวบสอง แบบนี้ค่ะ แถวตรงนี้ที่เราเริ่มจะเป็นแถวหนึ่งนะคะ แถวหนึ่งของตัวขอบที่เราจะย้อนกลับไปเก็บทีหลังนะคะ เป็นฐานสำหรับการถักลายนะคะ พันหัวเข็มนะคะ แทงลงไปในช่องโซ่ ขึ้นมามีสาม รวบสอง รวบสอง แบบนี้เรียกพอหนึ่งคอนะคะ หรือลาย F แบบนี้นะ วนรอบแล้วเดี๋ยวจะงานจะมาปิดตรงนี้ค่ะ เรามาดูวิธีปิดงานแถวแรกนะคะ แถวสีส้ม หลังจากที่เราถักงานวนมาแบบนี้นะคะ ของพี่จะได้ทั้งหมดเจ็ดสิบห้าหลักนะคะ ปิดงานนะคะ ตรงนี้ เราจะแทงลงไปตรงโซ่ที่สามค่ะ ดึงห่วงออกมาสองแบบนี้นะ แล้วเราปล่อยสีส้ม ปล่อยสีส้มเสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เราเอาสีน้ำเงินไว้ในมือเรา นี่นะคะ ห่วงแรกของสีน้ำเงินเราต่อไหมเข้าด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วดึงสีน้ำเงินผ่านออกมาค่ะ ดึงสีน้ำเงินผ่านล็อกสีส้ม สีน้ำเงินจะเข้าไปอยู่แบบนี้นะ เราจะล็อกนะคะ โดยที่แทงหัวเข็มลงไปตรงโซ่สามอีกรอบหนึ่ง เกี่ยวตัวสีน้ำเงิน แบบนี้นะ แล้วดึงผ่านค่ะ มันจะเป็นการล็อกงานให้เริ่มตรงนี้ เราจะเริ่มหลักแรกด้วยโซ่สี่ โซ่สี่พันหัวเข็ม เว้นตรงนี้มาหนึ่งหลัก ลงหลักนี้นะคะ ถักพอหนึ่งคอค่ะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง นี่นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เว้นหนึ่งช่อง แล้วถักพอหนึ่งคอ ถักแบบนี้วนรอบงานค่ะ แล้วเดี๋ยวจะมาปิดงานให้ดูนะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม โซ่หนึ่งนะคะ เว้นหนึ่งหลัก ถักพอหนึ่งคอ ถักบนมา มาจบทางนี้นะคะ ปิดงานสีน้ำเงินนะคะ หลังจากที่เราถักวนมา นี่นะ นับขึ้นไปตรงโซ่ที่สามนะคะ แทงตรงโซ่ที่สาม แล้วเอาห่วงออกมาค่ะ มีสองห่วงนะ ปล่อยสีน้ำเงินนะคะ เอาสีส้มเข้ามาไว้ในมือ ดึงสีส้มผ่านสีน้ำเงินออกมานะคะ นี่นะ แล้วเราจะล็อกสีน้ำเงินนะคะ แทงลงไปตรงโซ่ที่สามอีกรอบหนึ่งขึ้นมามีสองเป็นสีส้มแล้วดึงผ่าน นี่นะคะ เราจะถักพอหนึ่งคอลงไปตรงนี้นะ ตรงช่องสีส้มที่เราเว้นหนึ่งช่องเนี่ยค่ะ แล้วมันจะรวบตัวโซ่นี้ลงไปเลยนะคะ ขั้นตรงนี้ด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มลงไปที่เดิมนะคะ ขึ้นมามีอยู่สาม รวบไปสอง จะมีอยู่สองนะคะ พันหัวเข็มค่ะ ข้ามมา ข้ามมาช่องนี้ เอาห่วงขึ้นมามีอยู่สี่ รวบสอง แล้วรวบอีกครั้งหนึ่ง มันจะเป็นการถัก V กับถัก A นะคะ ข้างบนเป็น V ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ข้างล่างเป็น A ขั้นด้วยตัวสีน้ำเงิน อ่ะ ข้างบน ข้างบนเป็น V นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มค่ะ ลงที่เดิม ขึ้นมามีสาม รวบสอง พันหัวเข็มค่ะ ลงไปช่องนี้ ขึ้นมาจะมีอยู่สี่ รวบสอง แล้วรวบ งานจะเป็นแบบนี้นะคะ V กับ A ค่ะ ข้างบนโซ่หนึ่งนะคะ ลงไปที่เดิมค่ะ ขึ้นมามีอยู่สาม รวบ พันหัวเข็มนะคะ ข้ามช่องมาเพื่อถัก A ขึ้นมามีสี่ค่ะ มีสี่ รวบสอง แล้วก็รวบแบบนี้นะคะ ข้างบนเป็น V ข้างล่างเป็น A ถักให้ดูอีกรอบ ถ้า V นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มลงไปช่องเดิม ขึ้นมามันจะมีอยู่สาม รวบสอง แบบนี้ถัก V นะคะ พันหัวเข็มนะคะ ถ้าถัก A มันจะข้ามช่องมา ขึ้นมามีสี่ รวบสอง รวบ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม ลงไป รวบสอง ข้ามมา งานจะเป็นแบบนี้นะคะ ถักวนมาจนถึงทางนี้นะคะ เวลาเราถักพอหนึ่งคอมันจะรวบเอาโซ่เข้าไปไว้ข้างใน หลังจากเราถักงานวนมานะคะ เราจะปิดงานตรงสีส้ม สีส้มนะคะ ตรงที่เราจะปิด พอเรารวบ A ตรงนี้เสร็จนะคะ เราถักโซ่หนึ่ง แล้วเราถัก V เราจะปิดงานแบบนี้นะคะ ตอนที่ ตอนที่ถัก V อ่ะ ตรงนี้เป็นโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง ถัก V นะคะ ขึ้นมามีสาม เรารวบสองไปแล้วนะคะ ตอนนี้มีห่วงอยู่ในมือเราสอง เราจะแทงไปตรงที่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะ นี่นะ แล้วดึงผ่านค่ะ พอดึงผ่านเสร็จแล้วนะ ลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่ง ขึ้นมามีสอง ขึ้นมามีสองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ให้ดูดีๆตอนที่เริ่มต้นแต่ละแถวนะคะ นะคะ สีน้ำเงินอยู่ในมือนะคะ ดึงสีน้ำเงินออกมา ตรงนี้เราจะถักเป็นสีน้ำเงินนะคะ เลื่อนห่วงลงไป ดึงอีกรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ โซ่สี่นะคะ พันหัวเข็ม ถักพอหนึ่งคอ ลงไปในช่องโซ่ที่เราถัก V อะค่ะ ลายสีน้ำเงินมันจะเหลื่อมกันอยู่นะคะ ตรงนี้ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอลงไปในช่อง ผังลายเราจะมีอยู่แค่นี้นะคะ ถักสลับระหว่างสีน้ำเงินกับสีส้ม เวลาเปลี่ยน ให้ระวังตรงนี้ ตรงที่เริ่มต้นใหม่ ที่เหลือก็ถักเหมือนเดิมนะคะ โซ่หนึ่ง ตรงนี้ก็ถักพอหนึ่งคอเริ่มต้นให้ถูกนะคะ ลายมันจะขึ้นสับหว่างกัน ตอนนี้เราก็ถักโซ่หนึ่งพอหนึ่งคอบนมา แล้วเดี๋ยวงานจะมาปิดทางนี้ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเพื่อถัก A กับ เราจะปิดงานสีน้ำเงินเพื่อเปลี่ยนเป็นสีส้มนะคะ นับขึ้นไปตรงนี้ตรงโซ่ที่สามนะคะ พอแทงตรงโซ่ที่สามเสร็จแล้ว เอาห่วงออกมาแบบนี้นะคะ สองห่วง ปล่อยสีน้ำเงิน เอาสีส้มขึ้นมาไว้ในมือ ดึงสีส้มผ่านออกมาค่ะ แล้วดึงสีน้ำเงินตรงนี้ล็อกนะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้น เราจะล็อกสีตรงนี้ ล็อกสีส้ม พันหัวเข็มนะคะ เราจะถักลงไปตรงนี้ ตรงช่องที่เป็นแหลมๆนี้นะคะ ถักพอหนึ่งคอ ผังลายเราจะมีอยู่แค่นี้นะคะ เปลี่ยนสีส้ม เปลี่ยนสีส้มเป็นสีน้ำเงิน เปลี่ยนสีน้ำเงินเป็นสีส้มด้วยจุดเดียวกันเนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้ถัก V นะคะ ถัก V ลงไปอีกครั้งหนึ่งขึ้นมา มันจะมีสามรวบสอง ถัก A ค่ะ ข้ามช่องมาทางนี้ รวบสอง ถัก A มันจะขึ้นมา มันจะมีอยู่สี่นะคะ รวบสอง แล้วค่อยรวบสาม ตรงนี้เป็น V V ก็ขั้นโซ่หนึ่ง ลงไปช่องเดิม ขึ้นมามีสาม รวบ ถัก A นะคะ ข้ามช่องมาลงตรงนี้ ขึ้นมามันจะมีอยู่สี่ห่วง รวบสอง รวบสอง นี่นะคะ ข้างบนขั้นด้วยโซ่หนึ่ง พันหัวเข็มค่ะ ลงไปช่องเดิม ลงช่องเดิมขึ้นมามีสาม รวบสอง อันนี้เป็น V นะคะ ต่อไปถัก A นะคะ พันหัวเข็ม ลงมาตรงนี้ ขึ้นมามีสี่ รวบสอง รวบสาม ถัก V ค่ะ V จะลงที่เดิม A จะลงข้ามหลัก V ขึ้นมาจะมีสาม รวบสอง แล้วค้างไว้ A นะคะ ข้ามหลักมา ขึ้นมาจะมีสี่ รวบสอง แล้วค่อยรวบสาม ถักวนไปแบบนี้นะคะ แล้วก็มาจบ เดี๋ยวจะจบงานสีส้มเพื่อขึ้นสีน้ำเงิน ปิดงานสีส้มนะคะ หลังจากที่เราถัก A รวบตรงนี้แล้วนะคะ ข้างบนเราจะขั้นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปตรงนี้ หน้าตางานจะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราปิดงาน ปิดเหมือนเดิมตอนที่เราถักแถวนี้นะคะ แทงลงไปตรงจุดที่รวบเนี่ยค่ะ แล้วดึงผ่าน นี่นะ พอดึงผ่านเสร็จแล้ว เดี๋ยวสีน้ำเงินเราจะเริ่มตรงนี้นะคะ งานจะเป็นแบบนี้นะ ก่อนที่จะเปลี่ยนสี เราจะถักวนอยู่แบบนี้นะคะ จนได้ความสูงของหมวกตามต้องการนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ดึงสีน้ำเงินเข้ามา ดึงสีส้มล็อกไว้นิดนึง พอเสร็จแล้ว เราจะล็อกตรงนี้นะคะ เวลาล็อกก็ขึ้นมาสองแล้วรวบอย่างนี้นะคะ สีน้ำเงินจะเริ่มตรงนี้ เริ่มด้วยโซ่สี่ มันจะเยื้องกัน เห็นไหมคะ เยื้องตรงนี้ แล้วเราก็ถักพอหนึ่งข้อ ลงไป ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งข้อ งานมันก็จะวนกลับไปถักเหมือนกับแถวน้ำเงินตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพอปิดสีน้ำเงิน เปลี่ยนมาเป็นสีส้ม งานก็จะถักเหมือนตรงแถวสีส้มนะคะ เราจะถักวนอยู่แบบนี้จนได้ความสูงตามต้องการนะคะ หลังจากที่เราถักวน มาแบบนี้นะคะ จบงานทีละแถวจนได้ความสูงตามต้องการนะคะ ของพี่ความสูงทั้งหมดตรงนี้นะคะ สิบนิ้ว ตอนที่เราจบงานตรงนี้มันเป็นสีส้มนะคะ แถวสุดท้ายไม่ต้องเปลี่ยนสีนะคะ ถักเหมือนกับตอนที่เราถักพวกที่เป็นสีฟ้าเนี่ยค่ะ ขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่ ด้วยโซ่นะคะ โซ่สี่ แล้วก็ถักพอหนึ่งคอลงไปทุกช่องโซ่ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง นะคะ หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ เราจะเอาไว้รูดนะคะ ตรงนี้ก็ปิดงานโซ่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ปิดงานโซ่หนึ่งเสร็จแล้วแทงลงไปตรงโซ่สามนี้นะคะ แล้วดึงผ่านค่ะ พอดึงผ่านเสร็จแล้วเราก็ดึงไหมออกมา เราจะเก็บซ่อนไหมนะคะ ตรงนี้เราก็ดึง ตรงที่มีเศษไหมทั้งหมดเราย้อนกลับไปเก็บนะคะ ตรงนี้เราจะเชื่อมต่อ แทงเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ซ่อนปลายไหมไปตามโซ่ เนี่ยค่ะ ไปตามลาย แทงไปข้างหน้าแล้วย้อนเพื่อล็อกไหมนะคะ ย้อนกลับไปเก็บเศษไหมให้หมดนะคะ ที่เรามีการเปลี่ยนสี สีตามชอบนะคะ จะเปลี่ยนสีหรือไม่เปลี่ยนสีก็ได้ แต่พอดีพี่จะเล่น เฉดสีฟ้าไล่สีออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่รูดนะคะ ตรงรูดสาย แล้วก็ เก็บเศษไหมข้างใน แล้วเราจะมาทำริมกันค่ะ ริม วิธีเก็บขอบหมวกนะคะ ขอบหมวกแถวแรกเลยที่เราถักก็คือตรงที่เราเริ่มต้นที่ถักพอหนึ่งคอวนรอบนะคะ เราต่อไหมเข้านะคะ แล้วก็เริ่มงานตรงนี้โดยการถักโซ่สอง นะคะ พอโซ่สองเสร็จถักสลับกันระหว่างทีเกี่ยวหน้าทีเกี่ยวหลังวนรอบนะคะ ทีถักแบบนี้นะ ทีหรือพอคอนะคะ พันหัวเข็มนะคะ อันนี้เป็นเกี่ยวหน้า ต่อไปเป็นเกี่ยวหลัง เกี่ยวหลังก็เกี่ยวแบบนี้นะคะ ห่วงมันจะขึ้นมาข้างหลัง ขึ้นมาสามแล้วเราก็รวบ ถ้าเกี่ยวหน้า พันหัวเข็ม อันนี้เกี่ยวด้านหน้า ขึ้นมามีสามนะคะ แล้วก็รวบ ถ้าเกี่ยวหลัง เกี่ยวไปแบบนี้ ห่วงจะไปโผล่ด้านหลัง ขึ้นมามีสามแล้วก็รวบ ถักวนมาแบบนี้นะคะ ความสูงตามชอบนะคะ แล้วแต่ชอบ เนี่ยค่ะ งานจะวนมาจบ ตรงนี้พอดี เวลาเราปิดงาน ถ้าตรงนี้มันเป็นเกี่ยวหน้า เราก็ปิดโดยการแทงข้างหลัง นี่นะคะ ขึ้นด้วยโซ่สอง พี่จะถักอีกแถวหนึ่ง นะคะ แถวที่สอง ตรงไหนที่เป็นเกี่ยวหน้า เราก็ถักเกี่ยวหน้า ตรงไหนที่เป็นเกี่ยวหลัง เราก็ถักเกี่ยวหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บงานกันนะคะ แถวขอบนะคะ ของพี่จะถักแค่สามแถว แถวแรกเลยเนี่ยจะเป็นแถวที่เราถักพอหนึ่งคอตอนที่เราเริ่มต้นถักนะคะ แถวที่สอง แถวที่สามจะเป็นแถวที่เราถักทีเกี่ยวหน้าสลับกับทีเกี่ยวหลัง ทีนี้เวลาเราปิดงาน ถ้าตรงนี้เป็นเกี่ยวหน้าเวลาเราปิดงานเราจะแทงจากข้างหลังมานะคะ แล้วก็ดึงผ่านแบบนี้ เก็บเศษนะคะ เก็บเศษไหมตรงที่จุดสิ้นสุด เวลาเราเก็บเราจะต่อลูกโซ่นะคะ ต่อลูกโซ่เราก็ดูตรงโซ่อันถัดไปตรงนี้ค่ะ แทงเข้าไป แล้วงานมันจะเชื่อม เก็บซ่อนด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ตอนที่ทำที่รูดด้านบนนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะทำตัวสายรูดนะคะ วิธีทำดอกไม้ห้ากีบจิ๋วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลิงก์พี่จะลงไว้ใต้คำอธิบายคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดตามลิงก์เข้าไปดูได้นะคะ เราจะถักดอกไม้ห้ากีบออกมาสองดอก ดอกแรกนะคะ หลังจากที่จบงานแล้วนะคะ ตรงกลางเก็บเศษแล้วเราก็เหลือเศษแบบนี้ไว้นะคะ ดอกที่สอง พอเรารูดเสร็จแล้วเก็บเศษนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ถักโซ่ยาว โซ่ยาวขนาดไหนก็ขนาดวนรอบแล้วทบแบบนี้ได้ นี่นะคะ ต่อไปวิธีใส่สายคาด เราจะเอาด้านที่เผื่อหางตรงนี้ค่ะ ใส่เข้าไปที่เข็มสอด แล้วเราจะเอาตัวนี้นะคะ ใส่สอดเข้าไปในในช่องตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ เอาไว้ทำสายรูด ตรงนี้ห้อยดอกไม้ไว้ หมวกใบนี้นะคะ เราใช้ได้สองอย่าง จะทำเป็นผ้าพันคอก็ได้นะคะ เป็นเหมือนปลอกคอค่ะ ปลอกคอกันหนาวนะคะ หรือใครจะใส่เป็นหมวกก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดู ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปทุกช่อง วนรอบนะคะ สายยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ของพี่เอาพอดีพอดีนี่ค่ะ วนมาแบบนี้ วนมาจนงานมันมาชนกันนะคะ เวลาเราโชว์ เราอย่าไปโชว์ตรงที่เราต่อสีนะคะ เอาต่อสีไปไว้ด้านหลัง ตรงที่เราเริ่มงานนะคะ อ่ะ เหลือไว้อันหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะเย็บเชื่อม ทีนี้เวลาเราเย็บเชื่อมเนี่ย เราเย็บอันนี้ดีกว่า เย็บไอ้ดอกไม้ เอาดอกไม้ไปติดกับโซ่จะง่ายกว่า โซ่ตรงนี้เราดึงเงื่อนตายนะคะ แล้วเราแทงแบบนี้ แทงเข้าไปตรงกลางโซ่เนี่ยค่ะ พอแทงเข้าไปกลางโซ่เสร็จแล้วตรงนี้เรามัดเลย มัดเงื่อนตายเลยค่ะ มัดเงื่อนตายแล้วเราก็เก็บเศษ นี่นะ มัดเงื่อนตายนะคะ หลังจากนั้นมันจะมีเศษอยู่สองเส้น เก็บเศษซ่อนไปด้านหลัง หลังจากที่มัดเงื่อนตายแล้วนะคะ อันนี้เศษอันที่หนึ่ง อีกอันหนึ่งตรงนี้ ที่มันเป็นของดอก เราก็เก็บเศษ เวลาเก็บเศษก็แทงเข้าไปในตัวดอกเนี่ยค่ะ แทงแล้วก็ดึงย้อน เหมือนเราเก็บเศษไหม นี่นะคะ เราก็ ชิด หมวกใบนี้นะคะ ใส่เป็นผ้าพันคอก็ได้ ถ้าเราใส่เป็นผ้าพันคอ มันก็จะยุบลงมาแบบนี้ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะอุ่นๆ ใส่ขึ้นมาปิดถึงปากได้นะคะ โผล่ลูกตานะคะ อุ่นๆได้ ถ้าจะใส่เป็นหมวกเราก็รูดตรงนี้ค่ะ รูดตรงนี้ให้ชิดด้านบน นี่นะคะ ด้านบนรูดให้ชิด แล้วเราก็มัดโบ มันก็จะใส่เป็นหมวกเลกเก้อะค่ะ ห้อยๆท้ายทอยนิดนึง เวลาใส่ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะอยู่ตรงตรงด้านหลังมา หน้าเราออกทางนี้ นี่นะคะ ก็จะได้หมวกเท่ๆ เก๋ๆ กำจัดเศษไหม ไหมจะเล่นสีหรือไม่เล่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดคุณเล่นสี ก็หาสีตรงนี้เป็นสีอื่นก็ได้ แต่ของพี่พอดีพี่เล่นเป็นเฉดสีฟ้า ไหมตัวสีโอรสหรือสีส้มตัวนี้นะคะ ใช้ใช้เกือบสองร้อยกรัมนะคะ แต่ไหมแต่งเนี่ยแล้วแต่ที่เรามีนะคะ ติดตามพี่เมย์ต่อได้นะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ